ช่วงคริป
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลความรู้กับทางด้าน Crypto Gossip กับคุณเอ็ดเวิร์ดธนภูมิกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ
ค่ะ มาเลยเชิญเลยค่ะเอ็ดส่งสายตามาหาใครนะ
อ๋อไม่มีอะไรครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตสรุปภาวะตลาดคริปโตเคอเรนซีก่อนนะครับว่าเช้านี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ตอนนี้นะครับราคาของ Bitcoin ครับก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ มีการย่อลงมานะครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบเล็กๆนะครับตามมาด้วย Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับมีการปรับตัวลงมา หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Binance Coin ครับ Binance Coin ตอนนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐครับ Solana Solana ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสามห้า ดอลลาร์สหรัฐครับส่วน Cardano ครับโอ้ขึ้นมาเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Cardano ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมก็ดูตัวกราฟ Bitcoin นิดนึงนะครับก็นะเมื่อวานนะครับผมนะพอๆกันเลยนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับแต่ดูแล้วนะเหมือนยังไม่ได้มีแรงที่จะสามารถขึ้นไปที่แนวต้าน ห้าหมื่น ดอลลาร์ได้นะครับผมก็ต้องดูกันไปนะครับว่า Bitcoin เนี่ยจะลงมาเทสแถวๆ สี่หมื่นหกพัน แล้วก็จะทะลุลงไปเลยหรือเปล่านะครับก็ ถ้าใครเนี่ยนะฮะอ่ารอจังหวะอยู่อะไรเงี้ยก็ดูตามเทคนิคของตัวเองแล้วกันนะครับผมว่าจะช้อนช่วงไหนนะครับผมแต่ผมว่านะถ้ามันลงลึกนะมันก็เป็นราคาอะไรที่มันน่าช้อนเนาะพี่ม่อนเนาะมันก็เป็นอะไรที่หลายๆคนเขารอกันนะครับว่าถ้าลงลงมาสักทีเถอะลงมาสักทีนะจะได้ช้อนนะครับผมนะอ่ะแล้วดูกันไปนะครับสำหรับราคาอ่าสำหรับเหรียญใหญ่ๆนะมาดูตลาดไทยกันครับผมตลาดไทยวันนี้นะครับอ่า
ค่ะ ชอ
most active ครับ เหรียญ GuildFi ครับผมก็ตัวย่อนะครับว่า
อืม
จี เอฟ ครับเป็นเหรียญ GuildFi นะ
ของใคร
อ่าเป็นเหรียญ คือเป็นเหรียญที่อ่าผู้พัฒนาเนี่ยก็เป็นคนไทยเนี่ยแหละครับเป็นหนึ่งในผู้พัฒนานะครับผมก็เพิ่ง list เข้า Bitkub เนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับโดย GuildFi นี่ก็เป็นเหรียญที่เป็นสำหรับสายแบบสายเกมเลยนะพวกที่ทำ GameFi อะไรอย่างนี้นะครับตัวจุดประสงค์ของมันเนี่ยเพื่อที่จะค้นหา GameFi ที่ดีนะครับผมแล้วก็ใช้ระบบแบบ proof to play นะครับก็เหมือนยิ่งเล่นเกมยิ่งได้เงินอะไรอย่างนี้นะครับผมก็แน่นอนครับว่าตอนนี้ใน GameFi นะก็เป็นสิ่งที่คนเนี่ยให้ความสนใจมากเลยนะครับเพราะว่า GameFi เนี่ยอืมคือวัยรุ่นนะนะวัยรุ่นชอบเล่นเกมนะครับผมยิ่งเล่นเกมได้เงินเนี่ยมันก็ดีใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยก็บวกขึ้นมานะครับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับ GuildFi นะส่วน ยู เอส ดี ที ครับ ยู เอส ดี ที ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดหก ครับแล้วก็เหรียญเนียตอนนี้อยู่ที่ สี่ ร้อยยี่สิบห้า บาทครับผมก็บวกขึ้นมา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ บิตคอยน์ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นสามพัน บาท แล้วก็เหรียญโอเชียนครับ โอเชียนตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดยี่สิบสาม ครับ บวกขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนเนื้อหาข่าววันนี้นะครับ เนื้อหาข่าววันนี้ก็มีเอ่อ Whale Alert ผม Whale Alert เนี่ยก็เป็นบัญชี Twitter นะครับที่ติดตามการเคลื่อนไหวของวาฬบนตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ อ่า ตัว Whale Alert นะครับ ก็ได้มีการเจอ เอ่อ address address หนึ่งครับผมที่เป็น address นะครับที่มีการถือครอง Bitcoin เนี่ยมูลค่าประมาณ สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ address ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีการเคลื่อนไหวมาประมาณ แปด ปีแล้วนะ คือเมื่อย้อนกลับไป แปด ปีที่แล้วนะครับผมก็ตอนนั้นเนี่ยซาโตชินากาโมโตะเนี่ยก็เพิ่งได้เริ่มหายตัวไปนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยก็เป็นยุคที่ Bitcoin นี่กำลังเกิดมาใหม่ๆนะครับ และ แปด ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นยุคที่ซาโตชินากาโมโตะผู้สร้าง Bitcoin เนี่ยก็ประกาศนะครับว่า ตัวเองเนี่ยจะหายตัวไปนะครับผมเพื่อที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีข่าวข่าวของทางซาโตชิอีกเลยนะครับผม แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มี address รายนี้นะ ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับ เป็นการทำธุรกรรมนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นการทำธุรกรรมที่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เทียบกับปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมานี้นะครับผม ทีนี้นะเขาก็มองนะครับว่าจุดประสงค์ในการเคลื่อนย้ายเหรียญตัวนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับผม เนื่องจากตัวกระเป๋าตัวนี้เนี่ยได้ไม่ได้มีการเปิดมาเป็นเวลานานเลยนะครับผม ซึ่ง เขาก็มองนะครับว่าเอ๊ะ กระเป๋ารายนี้เนี่ยเป็นซาโตชินากาโมโตะหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นเอ่อคนเนี่ยที่เข้ามาแฮกกระเป๋าเงินหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีใครทราบได้นะครับผม แต่ถ้าสมมติว่ามีการย้ายกระเป๋ากันหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยถ้าสมมติย้ายไปขายเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผม แต่ก็ต้องดูกันไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยวาฬ บิตคอยน์นี่ก็เริ่มเคลื่อนไหวกันเยอะนะครับ ก็ ที่เมื่อวานนะครับได้มีการรายงานข่าวไปนะเกี่ยวกับทางดูไบนะครับผมที่ทางรัฐบาลของดูไบเนี่ยนะครับตั้งใจที่จะให้ดูไบเนี่ยเป็นศูนย์กลางของคริปโตเคอเรนซีระดับโลกเลยนะครับผมล่าสุดเนี่ยทาง Binance ครับ Binance เนี่ยแพลตฟอร์มอ่า exchange ด้านคริปโตเคอเรนซีระดับโลกนะครับได้มีการจับมือครับเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทาง ดูไบแล้วนะครับผมมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับ Dubai World Trade Center Authority เลยนะครับผมก็จุดประสงค์นะครับก็แน่นอนครับว่าเพื่อที่จะตั้ง hub นะครับให้เป็นศูนย์กลางในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับใน นครดูไบเลยนะครับผมซึ่ง ตอนนี้เนี่ยนะครับผมทางดูไบนะก็กำลังตั้งนะครับตัวเองให้เป็นหน่วยงานกำกับดูแลในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ซึ่งการเซ็น เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้นะครับผมเหมือนเป็น การเซ็น เอ็ม โอ ยู เพื่อความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีสัญญาผูกมัดอะไรนะครับผมแต่ว่าทางตอนนี้เนี่ย Binance นะครับก็โดนรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยโจมตีนะครับผมสิ่งต่างๆนานามากมายเลยนะครับกระแสของทาง Binance ตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับว่า Binance เนี่ยถือว่าเป็น exchange ระดับโลกนะครับที่ผู้คนทั้งโลกเนี่ยเข้ามาเล่นนะครับทำให้รัฐบาลทั่วโลกเนี่ยก็ต้องเคลื่อนไหวนะเพราะแน่นอนครับว่าตอนเราต้องบอกเนี่ยคือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็นศัตรูกับระบบการเงินในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่รัฐบาลทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆเนี่ยเราต้องออกมาเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อที่จะปกป้อง สถานะการเงินของตัวเองนะครับผมเพื่อที่จะลดทอนนะครับให้คนเนี่ยเล่นคริปโตให้น้อยลงหรือว่า ให้คนเนี่ยเล่นคริปโต เขาก็จะบอกนะว่าออกมาปกป้องหรืออะไรอย่างนี้ครับส่วนหนึ่งก็ปกป้องนะครับผมแต่ว่าแน่นอนครับว่าระบบธนาคารปัจจุบันเนี่ยก็ต้องปรับตัวนะครับผมก็ต้องมีการ disrupt ตัวเองนะหลังจากที่เราได้เห็นธนาคารหลายๆธนาคารเนี่ยออกมา disrupt ใช่ไหมครับผมก็ตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าประเทศจีนเนี่ยจะมีการแบนคริปโตเคอเรนซีอย่างจริงๆจังๆนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าทางดูไบเนี่ยเอาแน่นอนครับสำหรับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็ต้องดูกันไปนะครับว่าดูไบเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ระดับโลกเหมือนกันนะครับเป็นประเทศที่เป็นศูนย์รวมของมหาเศรษฐีเลยนะนะก็ถ้าสมมติว่าประเทศดูไบเนี่ยนะครับเป็นศูนย์กลางของคริปโตเคอเรนซีนะครับเราก็จะเห็นภาพรวมคริปโตเคอเรนซีนะครับที่เป็นในทางที่บวกแล้วก็เป็นในทางที่ดีเติบโตขึ้นไปในอนาคตอีกด้วยนะครับผม ผู้เขียนพ่อรวยสอนลูกครับคุณโรเบิร์ตคิโยซากิครับผมอันนี้หลายๆคนทราบแล้วนะครับสำหรับผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกเนี่ยคือทางคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะครับเขาก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้าง support นะครับในเรื่องของอทองคำโลหะอะไรพวกนี้นะครับผมคือเป็นสินทรัพย์ที่คุณโรเบิร์ตเนี่ยนะครับชอบลงทุนนะครับผมซึ่งคุณโรเบิร์ตนะครับเขามองนะครับว่าสินทรัพย์พวกนี้เนี่ยมันดีกว่าตลาดเงินแบบหุ้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าอันนั้นมันก็จะเสี่ยงเสี่ยงต่อในเรื่องของเงินเฟ้อพวกนี้นะครับผมคือคุณโรเบิร์ตเนี่ยเขาก็มองนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ควรจะแห่ซื้อนะครับพวกทองคำเงินนะครับบิตคอยน์นะครับผมแล้วก็อีเธอเรียมเลยนะครับแต่เขาก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมมันก็
อืม
อัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็กำลังสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็กำลังมองเลยนะครับว่าการล่มสลายของตลาดเงินเนี่ยแหละครับผมจะเป็นผลดีต่อ บิตคอยน์ เลยนะครับผมซึ่งทางคุณโรเบิร์ตคิโยสกินะก็แนะนำว่าให้ซื้อ บิตคอยน์ แล้วก็อีเธอเรียมเก็บไว้นะครับ ไลน์ ไลน์ โอ้ย ไลน์ มีการประกาศอีกแล้วนะครับผม ไลน์ เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ตอนนี้เนี่ยทุกคนใช้กันนะครับผมเพื่อที่จะแชทเพื่อที่จะพูดคุยกันนะครับผมล่าสุดนะครับ ไลน์ Corporation นะครับผมก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติญี่ปุ่นนะก็ได้มีการออกมาประกาศนะครับผมเตรียมปล่อยแพลตฟอร์มซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ในปีหน้าครับผมโดยจะมีชื่อว่า ไลน์ Next ครับ ก็จะเป็นเปิดเป็นบริษัท Line Next เลยนะครับผมก็เพื่อที่จะ โฟกัสในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที โดยเฉพาะนะครับแต่ว่าตัว เอ็น เอฟ ที Line Next ตัวนี้เนี่ยจะไม่รวมอยู่ในประเทศญี่ปุ่นครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศญี่ปุ่นนะครับกำลังเริ่มทดลองในเรื่องของการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที แบบเวอร์ชัน beta ผ่าน ไลน์ BitMax Wallet นะครับผมหรือกระเป๋าเงินในประเทศญี่ปุ่นอยู่นะครับผมคือตอนนี้เนี่ยนะครับ Line Next เนี่ยก็จะเป็นการจัดตั้งนะครับในประเทศเกาหลีใต้แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับผมโดย Line Next เนี่ยในประเทศเกาหลีใต้นะครับจะมีพนักงานราวๆหนึ่งร้อยคนนะครับผมเพื่อที่จะวางกลยุทธ์แล้วก็วางแผนให้กับแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที นะครับส่วนทางฝั่งสหรัฐเนี่ยก็จะมีพนักงานประมาณห้าสิบห้าคนครับก็จะเน้นไปในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ดำเนินธุรกิจแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที นั่นเองนะครับผมโดยทาง Line Next นะครับก็จะหา ค่าธรรมเนียมนะครับผมเป็นรายได้หลักนะครับผมก็คือค่าธรรมเนียมในการซื้อขายตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยแหละนะครับผมก็จะเป็นรายได้หลักของทาง Line Next เลยนะครับแล้วก็ Line Next เนี่ยจะ support บริษัทแล้วก็ Creator จากทั่วโลกเลยนะในการสร้างตลาด เอ็น เอฟ ที นะครับผมสร้างระบบนิเวศของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ทาง คริปโต ดอท คอม นะครับ คริปโต ดอท คอม ก็เป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะที่เป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของการวิจัยคริปโตเคอเรนซีนะครับผมก็ได้มีการค้นพบนะครับแล้วก็มองกันไกลนะครับบอกว่าปีหน้าเนี่ยโอ้โหคริปโตเนี่ยมาแน่นอนนะครับจะเป็นกระแสที่ค่อนข้าง มาอย่างจริงๆจังๆเลยนะครับผมคือก็มองนะครับว่าตอนนี้เนี่ยประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับอย่างประเทศ ประเทศไหนเดียวประเทศจีนนะอ่าก็ออกมาแบนคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่าแม้แต่อังกฤษเนี่ยอังกฤษเนี่ยก็มีออกกฎเกณฑ์ขึ้นมาเลยนะครับว่าไม่ค่อย support ในเรื่องคริปโตเคอเรนซีเท่าไหร่นะครับส่วนสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังครึ่งๆกลางๆนะครับผมก็ยังไม่ได้ออกมาบอกเต็มคำนะครับว่าจะพัฒนาคริปโตเคอเรนซีหรือว่าจะแบนนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้บอกนะครับว่าจะแบนหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ก็ค่อนข้างมีเรื่องของกฎระเบียบนะครับกฎหมายและเรื่องภาษีนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนสำหรับคริปโตเคอเรนซีนะครับแต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยจะเป็นประเทศเล็กๆนะประเทศที่ระบบการเงินไม่ค่อยแข็งแรงนะครับประเทศที่การเงินเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นภาวะเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมก็ออกมาที่จะ ค่อนข้าง support ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็อยากจะใช้ตัว Bitcoin เนี่ยเป็นเงินสกุลประจำชาตินะครับอย่างที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางประเทศเอลซัลวาดอร์นี่ก็เอา Bitcoin เนี่ยมาเป็นเงินสกุลประจำชาติไปแล้วนะครับซึ่งทางทีมวิจัยของ คริปโต ดอท คอม นี่ก็มองนะครับว่าทางตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะกลายมาเป็น ทางเลือกนะครับผมพอร์ตการเงินแบบดั้งเดิมเลยนะครับผมซึ่ง เมื่อช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับข่าวต่างๆนานามากมายนะครับในเรื่องของการเปิดกองทุนนะครับผมกองทุนคริปโตเคอเรนซีนะเรียกว่ากองทุน อี ที เอฟ นะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin อี ที เอฟ เอง Ethereum อี ที เอฟ นะครับผมก็เริ่มมีการเปิดกองทุนขึ้นมาเรื่อยๆหรือมีกองทุนฟิวเจอร์ก็มีแล้วนะครับอย่างสถาบันการเงินนะครับผมสถาบันการเงินระดับโลกนะครับอย่าง Morgan Stanley เจ พี Morgan นะครับ Goldman Sachs Bank of America นะครับก็ได้มีการเข้ามานะครับศึกษาในเรื่องของ Cryptocurrency เข้ามาลงทุนเรื่องของ Cryptocurrency นะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าลูกค้านะครับอย่างพวกนักลงทุนสถาบันเนี่ยก็ให้ความสนใจในเรื่องของ Cryptocurrency นะครับก็เป็นไปไม่ได้นะครับที่ธนาคารระดับโลกเนี่ยจะไม่สนใจนะครับซึ่งทางธนาคารระดับโลกเนี่ยก็ต้องเข้ามานะครับดูในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่า volume คริปโตเคอเรนซีตอนนี้เนี่ยมันกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะตัวแพลตฟอร์ม gaming นะครับที่ตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าบุคคลรุ่นใหม่เนี่ยนะครับชอบเล่นเกมนะคือเล่นเกมแล้วได้เงินเนี่ยก็ต้องเข้ามาเล่นนะครับผมซึ่ง ก็เกม GameFi เนี่ยมันก็จะเป็นประตูนะครับเปิดเข้าไปสู่บนโลกของ Metaverse นั่นเองซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ Facebook นะก็เปลี่ยนตัวเป็น Meta นะครับแล้วก็มีบริษัทระดับโลกนะครับอย่าง Microsoft นะก็เข้ามานะครับพัฒนา Metaverse นะมีอะไรอย่างมี Nvidia นะครับผมมีเอ่อโอ้ยบริษัทมากมายนะครับที่เข้ามาบนแพลตฟอร์ม Metaverse นะครับซึ่งแน่นอนครับว่า Metaverse เนี่ยมันก็ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับ Cryptocurrency แล้วก็ เอ็น เอฟ ที นะครับผมซึ่งทำให้ทาง คริปโต ดอท คอม นี่ก็มองนะครับว่า มันจะโตไปอีกไกลแน่นอนเลยครับโดยเฉพาะปีหน้าเนี่ย GameFi นะครับผมระบบ Play to Earn เนี่ยมาแน่นอนนะครับก็ ประมาณนี้ฮะสำหรับ Crypto Gossip วันนี้นะครับคุณอาคมนะคุณอาคมก็เขียนว่าพี่ม่อนวันนี้นะฮะหน้าสดใสเหมือนเหรียญยายเลยนะครับ <laughs> เหรียญยายเหรียญยายก็เช้านี้นะเหรียญยายนะครับพี่ม่อนก็โอ้โหผมไม่รู้นะเกิดอะไรขึ้นกับเหรียญยายนะครับก็เดี๋ยว
ทำไม
เดี๋ยวเปิดสักครู่นะเดี๋ยวเปิดสักครู่นะ
พึ่ง พี่ไม่ได้ดูเลย พี่ไม่ได้ดูเลย
เหรียญยายเหรียญยายเดี๋ยวเปิดสักครู่นะ
เคืองเคือง
เหรียญยาย โอ้โห
ติดเหรียญยายติดดอยอยู่นี่อ๋อบาทสิบสองพุ่งมา
ใช่ใช่นะครับ
เยอะเหมือนกันนะเอส
เหนือจากเหนือจากที่วิ่งอยู่แถวๆหนึ่งบาทนะ ศูนย์จุดเก้า อะไรอย่างนี้นะครับผม
เก้าเก้าตัง
เก้าเก้า ศูนย์จุดเก้าแปด ศูนย์จุดเก้าเก้า หนึ่งนะแล้วอยู่ดีก็ขึ้นมาเลยนะครับผม
เกือบสิบเปอร์เซ็นต์
อ่านั่นน่ะสิก็อยู่ดีๆยายก็ขึ้นมานะนะครับผม
เอสมีใช่เอสมี
มีมีครับมีครับก็
พี่ก็มีพี่ก็มี <laughs> ติดดอยกัน
พี่ม่อนดอยอยู่หรือเปล่า โอ้ยจริงๆ
ดอยกันทั้งนั้นแหละ
ดอยดอยกันหมดนะครับช่วงนี้นะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องเอาเงินนะหรือหาจุดคัดหรืออะไรนะครับเพื่อที่จะเอาเงินมาช้อนข้างล่างหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ใช่แค่ยายนะจริงๆเนี่ยคาร์ดาโนเนี่ยก็เริ่มมีการปรับตัวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับคาร์ดาโนนะฮะ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคาร์ดาโนก็เหมือนทำ divergence ขาขึ้นแบบเล็กๆนะในช่วงอ่า time frame สี่ชั่วโมงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคาร์ดาโนก็ยังนิ่งอยู่นะครับผมก็ต้องดูกันไปนะครับสำหรับแต่ละเหรียญนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าต้องดูเหรียญ Bitcoin เป็นหลักนะครับผม Bitcoin เนี่ยถือว่าเป็นยานแม่เป็นตัวนำนั่นเองนะครับ
อ่ะเดี๋ยววันปีหน้าสัปดาห์ที่สองก็จะไปเรียนรู้ยานแม่ ว่าเป็นเช่นไรนะส่วนนักลงทุนที่สนใจเรื่องราวของคริปโตอยากเติมเต็มข้อมูลความรู้ของโลกใบนี้เขาถึงไหนกันนะอ่ะก็สองวันกับอาจารย์ตามพิริยะใครที่จองคอร์สอาจารย์ตามพี่มันก็จะส่งหนังสือการแปลเรื่องราวของคริปโตบนโลกใบนี้ส่งไปให้กับนักลงทุนได้อ่านก่อนล่วงหน้าหนึ่งเล่มนะ
ครับ
ก็ใครที่สนใจรายละเอียดก็สอบถามไปที่ แอท บี แอล แอล เอ็ม ไอ นั่นเองนะคะนักลงทุนก็จะได้สนุกสนานกันไปในเรื่องราวของทางด้านคริปโตว่าอ๋อโลกใบนี้ขนาดนี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะนักลงทุนแต่ว่าเราจะกระโดดเล่นหรือไม่เล่นแต่ให้รู้ไว้ก่อนก็ดีนะนักลงทุนรู้ไว้ก่อนนะเพราะว่าพวกนี้ก็น่าจะมีอะไรแปลกใหม่เติบโตไปแต่ละปีมากมายนั่นเองนะฮะขอบคุณมากเลยนะฮะเอส
ครับขอบคุณครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะเอ่อเอสก็หัวเราะแบบ เหรียญยายหวานอมขมกลืน
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip